สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เต่ายักษ์ย้าย มุดเข้ามาในบ้าน คลานเข้าไปซุกใต้รถจักรยานยนต์ เผลอแป๊บเดียวจะถึงวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบหก อีกแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจวันนี้เรามีมาฝากอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านเป็นคลิปจากผู้ใช้ TikTok ช่อง ลีไรส์ แปดแปดแปด ได้โพสต์คลิประบุว่าอย่าขวางทางเดินเต่า เมื่อเต่ามีความประสงค์จะไปอีกฝั่งถนนเพื่อไปยังทะเลสาบ แต่ข้ามไม่ได้ เพราะมนุษย์ปลูกบ้านขวางทางเดินเต่า เราจึงต้องอาสาพาข้าม โดยในคลิปมีเต่าตัวขนาดใหญ่พอสมควร พยายามจะดันประตูบ้าน เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน และก็สามารถเข้าไปในบ้านได้และคลานไปมุดอยู่ใต้รถจักรยานยนต์ ทะเบียน เก้าหนึ่งสอง และหลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลมาขอบ้านเลขที่กันเป็นจำนวนมาก โดยบ้านเลขที่หลังดังกล่าวคือ แปดทับสองสามศูนย์ ขอย้ำอีกที รถจักรยานยนต์ ทะเบียน เก้าหนึ่งสอง โดยบ้านเลขที่หลังดังกล่าวคือ แปดทับสองสามศูนย์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ